อะไรยังไงล่ะทีนี้ เอาแล้วไงคนยุมากๆระวังเป็นไปตามนั้นล่าสุดมีคนยุต่ายชุติมาทิมพิธาควรออกเดทด้วยกันอีกครั้งทำเอาต่ายมาตอบคอมเมนต์สั้นๆแล้วคนมากรี๊ดกันถล่มทลายอะไรยังไงล่ะทีนี้ แม้ก่อนหน้านี้ทิมพิธาและต่ายชุติมาจะเลิกรากันไปเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆและการทำหน้าที่เป็นพ่อแม่อย่างเต็มที่ของน้องพี่พิมพ์ซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้อย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องและไม่เพียงเท่านั้นในระยะหลังเหมือนว่าความสัมพันธ์ของต่ายและทิมจะมาถึงจุดที่ดีมากๆในช่วงที่ทิมหาเสียงต่ายก็คอยเชียร์และให้กำลังใจเสมอจนทำเอาหลายคนพากันยุสนั่นลุ้นให้ทั้งสองคนกลับมาคบกันเหมือนเดิม ล่าสุด ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าต่ายได้ลงคลิปสวนน้ำแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาและบรรยากาศรอบๆก็มีคนเข้ามากดไลค์กันล้นหลามก่อนที่จะมีคนเข้ามาถามว่าถึงเวลาที่ต่ายจะต้องชวนพ่อทิมเดทแล้วล่ะซึ่งปกติก็มีคนยุในทำนองนี้อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าครั้งนี้ต่างออกไปเพราะต่ายเข้ามาให้คำตอบที่ทำเอาทุกคนกรี๊ด โดยที่ต่ายตอบสั้นๆว่าคุณพ่อกับน้องพี่พิมพ์ชวนไปพัทยาอยู่ค่ะ แต่เรางานหายุ่งก่อนค่ะจนมีคนมากดไลค์กว่า สองพัน ครั้งคนเข้ามาร้องเย่ๆถล่มทลายหลายคนที่เชียร์และดีใจสุดๆที่จะได้เห็นภาพสามคนพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าเจอแบบนี้เรียกว่าจิ้นมากจ้าบีบมือให้กำลังใจแม่รัวๆส่วนงานนี้จะเป็น Family Trip หรืออะไรต้องติดตามที่แน่ๆมีคนจ้องจะดูรูปสามคนแล้ว